วันนี้นะครับเป็นวันที่ Hogwarts Legacy จะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับผมแล้วก็ลุงแมวที่ซื้อ Deluxe Edition บน PC ไปนะแล้วก็เล่นทั้งบนตัว Steam Deck นะครับแล้วก็เล่นบน PC แล้วก็เล่นผ่านระบบ Remote Play บนมือถือด้วยนะครับก็เล่นไปแล้วประมาณ 8 ชั่วโมงนะวันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับว่าเล่นไปแล้วเป็นยังไงมันน่าสนุกน่าตื่นเต้นเหมือนตอนที่เล่นชั่วโมงแรกๆหรือเปล่านะครับเผื่อใครกำลังเล็งอยู่ว่าเกมนี้น่าซื้อไหมนะก็เป็นอีกหนึ่งเสียงของลุงแมวนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือภาษาอังกฤษในเกมนี้แน่นอนเนาะก็ต้องเป็น British English นะครับซึ่งสำหรับลุงแมวรู้สึกว่ามันยากมากเลยนะพยายามอ่านเนาะแล้วก็โอ้โหมันค่อนข้างซับซ้อนทีเดียวนะครับผมแล้วก็อ่านเยอะมากนะคุยกันเยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าใคร ไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษนะโอ้โหอันนี้จะ ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะสำหรับลุงแมวนะเพราะว่าลุงแมวคิดว่ามันเยอะนะครับเยอะยาวแล้วก็ที่พูดกันถึงเรื่องที่มันอยู่ในเหมือนกับต้องรู้เรื่องจักรวาลแฮร์รี่พอตเตอร์มาประมาณนึงอ่ะมันถึงจะเพลินเนาะบางทีเราก็งงว่าเอ๊ะนี่มันพูดถึงอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีมันก็บอกให้ไปเรียนเวทมนต์ตรงนี้เนาะแต่ว่าเวทมนต์ที่เราจะต้องไปเรียนเนี่ยมันไม่ได้ชื่อนี้ตรงๆเนี่ยครับก็ต้องไปหาเนาะว่าเวทมนต์อยู่ตรงไหนแบบไหนเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษก็ค่อนข้างสำคัญนะครับสำคัญนะเกมนี้ใช้ภาษาเยอะมากนะครับเตรียมใจไว้ก่อนนะครับ อันที่2นะก็คือว่า ระบบของตัวแผนที่นะครับสำหรับลุงแมวเนี่ยลุงแมวว่ามันค่อนข้างซับซ้อนทีเดียวนะพยายามปรับตัวอยู่นะครับคือปกติเนี่ยเราจะคุ้นกับตัว fast travel หรือว่าแผนที่ที่เป็น2มิติเนอะของเกมต่างๆนะครับก็จะเดินทางง่ายนะในการเลือก quest ในการไปที่ต่างๆแต่ว่าแผนที่เกมนี้มันก็ไม่ได้เป็น3มิตินะมันเป็นคล้ายๆเป็นระบบตัวหนังสืออะลุงแมวคิดว่าคือสมมติจะไปในพื้นที่พื้นที่หนึ่งใช่ไหมต้องไปเลือกตัว wing ก่อนอย่างเงี้ยไปเลือกโซนก่อนเนาะเลือกโซนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี list ขึ้นมาว่าในโซนนั้นเนี่ยมีกี่ส่วนนะครับเราก็ต้องไปเลือกส่วนนั้นก่อนแล้วถึงจะไปที่ fast travel ซึ่ง ต่อให้เล่นมา8ชั่วโมงแล้วอ่ะก็ มีความตะขิดตะขวงอยู่ประมาณนึงนะในการปรับตัวนะครับรู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยในการจะไปในที่ต่างๆนะครับแต่ก็เล่นสักพักก็ปรับตัวได้นะแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดแผนที่เป็น2มิติมันน่าจะเข้าใจง่ายกว่านี้หรือเปล่าทำไมเขาถึงใช้ระบบแผนที่แบบนี้แต่มันก็มีข้อดีนะในอีกแง่นึงเนี่ยคือถ้าเป็นแฟนของ Hogwarts อะลุงแมวคิดว่าน่าจะอินกับตัวระบบแผนที่ตรงนี้ประมาณนึงเหมือนกันเนาะก็คือมันเป็นเหมือนกับเราเห็น3มิติตลอดเวลาใช่ไหมของแผนที่นะครับก็จะรู้สึกว่าอ๋ออันนี้มันเป็นหน้าตาแบบนี้อย่างนั้นอย่างนี้ก็น่าจะฟินอยู่นะครับแต่ว่าสำหรับลุงแมวรู้สึกว่าอย่างน้อยสมมติมีให้เลือกได้นะระบบแผนที่2มิติ3มิติก็น่าจะช่วยในการเล่นให้มันราบรื่นขึ้นนะครับผมแต่จริงๆแล้วเกมนี้สนุกนะครับผมเรื่องที่3ที่ชอบมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าเกมนี้โดดเด่นมากนะก็คือว่าโลกที่เขาสร้างขึ้นนะครับเขาตั้งใจสร้างคือทั้งตัว รายละเอียดของฉากต่างๆนะขนาดลุงแมวไม่ได้เป็นแฟนเนี่ยลุงแมวเดินผ่านไปในพื้นที่ต่างๆรู้สึกโอ้โหมันเต็มไปด้วยรายละเอียดนะครับใส่ใจนะจักรวาลของแฮร์รี่พอตเตอร์โลกฮอกวอตส์เนี่ยสุดยอดเลยนะครับสถาปัตยกรรมบรรยากาศโอ้ดีนะครับการออกแบบเนี่ยเจ๋งมากนะเหมือนเราเข้าไปอยู่ในโลกนั้นจริงๆเนาะรวมไปถึง คุณภาพของกราฟิกนะครับถึงแม้ว่าลุงแมวเล่นบน Steam Deck แล้วก็ปรับ low สุดก็ยังรู้สึกว่าโอ้กราฟิกงดงามนะครับอันนี้แบบชื่นชมมากเกมเนี้ยมันมีทั้งตัว ทักษะนะเวทมนต์นะครับที่ลุงแมวว่าสนุกเลยนะสนุกเลยนะครับตอนแรกอ่ะจะมีความงงนิดนึงเพราะเวลาใช้เวทมนต์อ่ะมันต้องใช้กด R2 เนาะยิงปกตินะครับไม่ต้องซูมเล็งนะคือยิงได้เลยนะครับมันเป็น auto aim นะแต่ว่าสิ่งที่ต้องคิดนะก็คือว่าจะต้องใช้เวทมนต์อื่นควบคู่ก็คือกด R2 แล้วก็กดเลือกนะครับว่าเราจะใช้เวทมนต์อะไรนะสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมนะครับหรือว่า A B X Y นี่ก็แล้วแต่แพลตฟอร์มที่คุณเล่นนะซึ่ง ตอนแรกก็จะงงๆนิดนึงนะครับแต่ว่าพอเล่นไปสักพักอุ๊ยสนุกติด เข้มข้นมันยกของขึ้นเนาะขว้างใส่ศัตรูนะครับแล้วก็มี การเรียนรู้ตัวคาถาเยอะมากนะเยอะมากเลยนะครับผมก็ทำให้เราสามารถใช้คาถาในการต่อสู้ได้หลายแบบอันนี้ก็เพลินทีเดียวนะแบบการต่อสู้เนี่ยสนุกมากแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะก็คือว่ากว่าจะได้สู้ในแต่ละครั้งอ่ะมันก็จะมีคล้ายๆกับเป็น main quest กับ side quest เนาะแต่ว่ามันค่อยๆบิวนะมันไม่ได้แบบมาถึงปุ๊บบวกกันปุ๊บบับปุ๊บบับอย่างเงี้ยคือมันมีเนื้อเรื่องนะครับแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยเยอะคล้ายๆกับเราอ่านนิยายหรือว่าดูซีรีส์ดูหนังเลยอ่ะโอ้โหแบบยาวประมาณนึงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคาดหวังว่ามันจะเป็นเกมที่มาถึงแล้วบวกกันเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันจะต้องมีปูเนาะไปเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็ไปบวกกันแล้วก็กลับมาปูเนื้อเรื่องอีกเงี้ยมันจะเป็นจังหวะเนิบๆหน่อยซึ่ง อย่างที่ลุงแมวเคยพูดอะก็คือว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากเป็นพ่อมดอะแม่มดเนาะอยากเข้าไปเรียนในโรงเรียนฮอกวอตส์อย่างเงี้ยรับรองว่าคุณจะฟินมากนะครับคือมันจะมีสัดส่วนตรงนี้เยอะมากในช่วง8ชั่วโมงแรกที่ลุงแมวเล่นนะ ส่วนต่อสู้เนี่ยพอมันต่อสู้กันมันสนุกมันเลยนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้มีเยอะมากเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นประเด็นอีกอันหนึ่งเนาะที่อาจจะต้องรู้ไว้ก่อนนะ การแต่งตัวนะอันนี้ก็ชอบมากนะครับเพราะว่าเขามีหลายส่วนให้เราเลือกแต่งได้นะแล้วลุงแมวว่าเขาดีไซน์มาดีมากคือแผนกออกแบบชุดต่างๆของ Hogwarts Legacy เนี่ยโอ้สวยนะครับไม่มีชุดไหนก๋องแก๋งเลยนะไม่มีแว่นไม่มีหน้ากากอันไหนที่แบบดูแล้วแบบไม่อยากได้เลยอะทุกอันแบบดีไซน์มาดีนะครับมีรสนิยม <laughs> ใช้คำนี้แล้วกันนะคือโอ้มันเท่มากนะรู้สึกว่าใส่แล้วก็ โอ้สวยครับสวยสวยทุกอันเลยไอตัว ชุดพวกนี้มันไม่ได้มีแค่ cosmetic นะ มีคุณค่าในเชิงพลังด้วยนะ แล้วก็เช่นเดียวกันนะ พวกคาถาต่างๆที่เราไปเรียนเนี่ย มันก็มีประโยชน์จริงๆนะ มันเอาไปใช้ในการมีชีวิตรอดนะ กับตัวการอยู่ในโลกของฮอกวอตส์ได้นะครับ ซึ่งลุงแมวว่ามันก็ดี สิ่งหนึ่งที่ลุงแมวลองไม่ได้นะ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเล่นบนตัว PlayStation 5 น่าจะสนุกดีก็คือตัว พวก Adaptive Trigger เนาะพวกตัวจอยฟีเจอร์จอยของ Play 5 นะครับ เชื่อว่าตอนที่บวกกันน่ะน่าจะเด็ดมากนะทำให้ประสบการณ์ของการอยู่ในโลกของ Hogwarts เนี่ยดีขึ้นอีกนะครับ แต่ว่าลุงแมวเล่นบน PC นะมันก็ไม่ได้มีตรงนั้นเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าน่าคิดเหมือนกันนะ ถ้าคุณดูแล้วน่าจะเล่นเกมนี้ยาวๆครับ ก็น่าซื้อบน Play 5 เหมือนกันถ้ามีนะครับ แต่ว่าราคามันก็จะรุนแรงหน่อยนะ 2,500 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นยาวนะ เล่นเกมนี้แล้วคิดว่าน่าจะอิน ซึ่งด้วยโครงสร้างของมันนะรู้ไหมว่าอินได้ไม่ยากนะครับ เล่นได้ยาวๆได้ไม่ยากนะ อาจจะถึง 100-200 ชั่วโมงได้ ถ้าอย่างเงี้ยก็น่าซื้ออยู่นะ มันน่าจะเล่นแบบพกพานะ คือจะเล่นบน Steam Deck ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครเล่นบน Play 5 หรือว่าเล่นบน PC นะครับ อยากจะลองเชียร์ให้คุณมาเล่นบนRemote Play นะครับ มันเพลินจริงๆนะ เพราะว่าโครงมันเป็น Open World ใช่ไหม แล้วมันอารมณ์แบบเก็บของเก็บเวลไปเรื่อยๆอ่ะ ใช้เวลาเยอะนะครับผมก็แน่นอนว่าเล่นบนทีวีมันก็สะใจกราฟิกมาเต็มอยู่แล้วเนาะ แต่ลุงแมวคิดว่ามันดูดวิญญาณอ่ะ เกมนี้ดูดวิญญาณติดประมาณนึงนะ แล้วก็ความดูดวิญญาณเนี่ยก็แล้วแต่ชอบอะ แต่ว่าสำหรับลุงแมวนี่ก็คือว่านอนเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เล่นไปเพลินไป เพราะฉะนั้นถามว่าเกมนี้สนุกไหมนะครับสำหรับลุงแมวเนี่ยลุงแมวว่าสนุกใช้ได้เลยนะครับ ดูดวิญญาณติดหนึบประมาณนึงเลยนะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีประเด็นเรื่องภาษาเนาะ แล้วก็จังหวะของเกมในช่วงแรกนะครับ 8 ชั่วโมงแรกเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้แบบ รวดเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ มันมีการปูไปบวกแล้วปูไปบวกอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีส่วนของการเรียนเยอะ ซึ่งชื่อเขาก็บอกเนาะ Hogwarts Legacy อ่ะ มันก็ไปตามนั้นนะครับ คือมันมีการเรียนหนังสือ มีการคุยกัน มีการทำ challenge ต่างๆ ประมาณนึงด้วยนะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ใครเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะ ก็แบ่งปันกันมาได้นะครับ โอเค ลุงแมวขอลาแล้วนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะครับผม ขอให้มีความสุข สุขภาพดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ